แกลาลาลาสวัสดีมิรักไฟไปที่อยู่ในแกลาและนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กับบังซินและหลาฮะจากช่อง MAOKUMA Channel เราอยู่กันใน map Fruit Reborn เฮ้ยสวัสดีสนายโยชิหรือเปล่าเนี่ย Reborn ไม่น่าใช่ หมายถึงว่าผลไม้เกิดใหม่ไหมแล้วเอสกูโดนเป็นอะไรเดี๋ยวเอ้ยแยกส่วนได้ด้วย map นี้คนเล่น หกพัน เลยนะผู้ชมนะ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแนว เป็นแบบวันพีซแบบใหม่ แต่ว่ามีโกโจนี่แหละกูสงสัยตรงนี้แหละ เขาบอกว่า level cap เนี่ยพันห้านะผู้ชมนะ แล้วก็มีผล Bomb Smoke นะครับ Barrier มีผลไฟ ผล water ผลแอร์แต่ที่สำคัญนะฮะตรง mythic เนี่ยนะครับ มันมีเวอร์ วี ทู ด้วยเว้ยและนี่ฮะผล Six Eye และ Curse ผลโกโจและสุคุนะอย่างนั้นเหรอเฮ้ยน่าสนใจมากเลยมาดู game pass ไม่มี คีโมแน่นอนนะฮะในเกมมันขายแน่ แต่ก่อนจะเริ่มการฝาก map Anime Design กันด้วย map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับ เข้ามาใน map เนี่ยทุกคนจะเจอโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะมากๆเลยนะฮะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับตัวละครมันถึงจะโหลดให้เรานะฮะหรือจะกดปุ่ม teleport นะครับ teleport ไปยังโซนต่างๆที่น้องชื่นชอบได้เลย พิมพ์ได้เลยนะฮะวันพีซเนี่ยอุ้ยใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะหรือจะเป็นโซนจุสึไคเซนโซนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวละครเยอะเติมหรือที่กำลังดังๆช่วงนี้ก็บูล็อกนะครับนะมีเหมือนกันนะครับสามารถกด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะครับหรือจะกดซื้อแบบทีละชิ้นก็ได้ หรือจะซื้อทั้งหมดปุ่มเดียวก็ได้นะฮะสะดวกสบายนะครับไม่ต้องมานั่งหาของเองเพราะ map เราหามาให้คุณหมดแล้ว และก่อนจะเริ่มการคลิปนี้แจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยฮะเพียงตอบถามว่า ผลปีศาจไหนที่น้องๆคิดว่ามันเท่ที่สุดและเพราะอะไร อย่าลืมคอมเมนต์และก็ใส่ชื่อ Roblox กันด้วยนะฮะเที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วยนะครับพร้อมแล้ว let's go เข้ามาในตัวเกมแล้วฮะมาถึงโอ้ยหนวดดำปะทะเอสมาตูดเป็นรูนะครับกูไม่รอช้ากด play เลย เข้ามาถึงโอ้ยคอยเราเลือกผลปีศาจเลยเออ Smoke Bomb นะฮะ Barrier เขาบอกว่า recommend เป็นผล Bomb เฮ้ยไม่เอาวัว Smoke นะฮะ <laughs> เราต้องการสายโลเกียก่อนโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคบอกอัปเดตนะครับแล้วก็มีให้เคลมก่อนอื่นมีปุ่มปิดเสียงไหมโอเคมีใช้ได้มีเลเวลมีเลือดนะครับมี เอช พี มี redeem อะไรวะเนี่ยเคลมให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็มี starter pack ด้วยอู้หลอกขายกูฮะบอกแล้วเกมนี้มันต้องหลอกขายกูแน่นอนเก้าสิบเก้า Robux ซื้อเลยเปิดออกมาป้าม อะไรอ่ะ <laughs> ได้ได้อะไรอ่ะอ๋อเราได้ผลนี่มาผลอะไรวะเนี่ยผล Dark นะครับอุ้ยเกมนี้สามารถใช้ผลปีศาจได้พร้อมกันสองผล เฮ้ยนี่กูเป็นหนวดดำหรือเปล่าใช้ได้สองผลเฮ้ยแล้วกูนั่งทำอะไรเนี่ย mission นะครับโอเคมีกระเป๋านะครับอันนี้เป็นนกนะฮะ equip เลยมันจะบวกอ่า speed ให้เราเฮดปง เอช พี อุ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยเกมนี้โอเคมีเว็บปง weapon potion อะไรไม่รู้กูจัดการหมดนะฮะมี battle pass ด้วยโอ้โหเกมนี้ ยิ่งกว่า Blox Fruits มาถึงรับคุยกับแชงก่อนเลยแชงตูดนะครับไหนมาดูดิ เฮ้ยมอนเกมนี้เป็น <laughs> ผู้คุม Squid Game เหรอ อะไรวะเนี่ยเกมเฮ้ยมึงจะเอาทุกแนวเลยหรือไงไหนขอดู skill ดิ อ้าวชักดินชักงอแหละ skill แรก นี่เลยจะผลความมืดเข้าไปดิ้นเลยดิเฮ้ทำไมมอนตรงนี้น้อยจังเลย ไหนขอดู วัยรุ่น smoker อืม นายต้องเก็บ mastery ด้วยนะผู้ชมดูทรงแล้ว ชุแวบแวบนะฮะ skill นี่ระเบิดพลัง มัน auto ได้ด้วยเว้ยสุดยอดเกม เอ เอฟ เค มาเอาเรื่องจัดไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเนี่ย <laughs> เกม แล้วเราได้อะไรด้วยโอเคอัพลงอัพเลือดได้มีสิบห้า point โอเคใส่ไปอย่างละห้าแล้วกันแล้วมันมีของสวมใส่ด้วยผู้ชมเฮ้ย <laughs> อะไรวะในเกมนี้แต่ก่อนอื่นนะฮะเรามาต้องมาดูผลปีศาจก่อนเราไม่อยากใช้ผลโง่ๆแบบนี้นี่ไงผลซิกไอ อยู่นี่นี่เองเฮ้อ เราต้องซื้อ lucky ก่อนไหม super lucky ไง Fruit Mastery คืออะไรวะ ไม่รู้กูซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกผู้ชมเออซื้อไปเลยมีอะไรกูซื้อหมดอ่ะตอนเนี้ย super lucky นะครับอืมแล้วเราต้องมาซื้อเพชรด้วยมาดูว่าดวงกูจะเกลือไหมโอเคนะครับพร้อมแล้วนะฮะ มานะครับยัดเลยละกันนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะเราต้องหาผลซิกไออยู่แล้ว เอ้าแล้วมันเปลี่ยนผลพอดีโอกาสออก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง อ่ะ What the hell เอาสุ่มไปก่อนแล้วกันมาดูปั๊มอ๋อเดี๋ยวมันต้องดูที่พื้นเหรอว่าเราได้ผลอะไรบ้าง <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ได้ผลไฟมาสองผล ผลแสง ไหนแล้วผลซิกไอกู <laughs> กูอยากได้ผลซิกไอพี่ โอ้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 เกลือเกลือเกลือมีแต่เกลือมีแต่เกลือโอ้ my god เกม เข้า legend โอ้ mythic พี่ mythic ไม่กูทำไมละผล water เด้อเฮ้ย ป๊าบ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  sand light โอ้โอ้โอ้มาก็โอ้ยเราได้ผลไฟ วี ทู มาท่านผู้ชมผลไฟ วี สอง วี สอง คืออะไรวะหมายถึงแบบเปลี่ยนคนใช้เงี้ย มดตูสนะครับท่านผู้ชมมดตูดเลยนะฮะสรุปกูได้ นะครับเอ่อผลไฟมาไหนไฟ วี สอง กูนี่ไงใส่ไปเลยแล้วกัน Equip อะไรอีกผลแสงผลอะไรดีผล thunder แล้วกัน แล้วตรงนี้ก็มี shop ด้วยเนี่ยไอ้นี่ไงมันเอาเงินมาซื้อได้ แต่ว่ามันสุ่มนะว่าแบบเออจะมีผลอะไรมาบ้างเพื่ออะไรวะ <laughs> และการันตี mythic ไม่ตั้งสี่ร้อยนะพี่ เอาเรื่องเกิน ขอดู skill ก่อนว่ามันเท่ไหม skill แรก สายฟ้าโอ้โคตรโง่ทำไมมันโคตรง่อยจังเลยพี่ วี ทู โอ้ วี ทู ได้อยู่ วี ทู ได้อยู่อู้แล้วต่อยเป็นไฟด้วยอู้แล้วแล้ว thunder โอเค thunder ไม่ไม่ แปลว่า วี สอง เก่งกว่า วี สอง เก่งกว่าซัดเลย มีอะไรให้กูซื้ออีกบ้าง เกมมึงจะหลอกขายอะไรกูได้อีกบ้างวะไหนดูดิ เอ่อ auto quest double coin โอเคมีอะไรเรายัดได้หมดเลยลักกันนะฮะซื้อให้หมดเกมหลอกขายเดี๋ยวเราซื้อให้หมดเฮ้ยเราได้ผ้าคลุมมาท่านผู้ชมโอเคบวก attack ด้วยเอาเรื่องแล้วก็อัพ stat กันดีกว่ายัด attack ก่อนเลยกับเลือด และได้ของมาโคตรเยอะเดี๋ยวกูได้กำไรมาอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> เกมนี้มันอะไรกันวะเนี่ยโอเคยัดรัวๆยัดรัวๆโอเคตอนนี้เหมือนเขาจะให้เราเปลี่ยน quest แล้วนะผู้ชมจะไปก่อนต่อไปแล้วมั้ยเนี่ยหรืออะไรวะให้กูไปไหนเนี่ยนี่คืออะไรวะที่ตีบวกตีบวกชุดก่อนได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยเกมสุดยอดจริงอัพไปเลยเลเวลยี่สิบเจ็ดปังอ๋อนี่มันมี quest ด้านหลังตรงนี้อีกนะครับโอเค รับ quest กับสุคุนะ หวัดดียูจิเพื่อนเนี่ยผมว่ามันมี battle pass ไงเราเอาไหม skip all เลยดีกว่าไหมเนี่ยมันต้องซื้อก่อนนะ season pass หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะท่านผู้ชมนี่เราจะได้แถบด้านล่างแล้วเราก็ skip all ราคาเท่าไหร่พันสองเอ้ยถูกอยู่อ้าวเรื่องมาจัดเลยละกัน ป้ามนะครับแล้วก็เคมไปเลยได้มาทุกอย่าง ผลโอ้ยดะอู้ อู้แล้วกูได้ dark มาห้าผลเลยเออไหนอะซิกอายกูอะ โอ้โห หวังว่าจะได้ซิกองซิกอาย แม่งไงกูมาห้าผลเลยกูดวงดีอะไรขนาดนั้นมาใส่มังกือเลยแล้วกันนะครับไหนว่ามังกรกูไม่เห็นมันจะเดินตามอะไรกูเลยไหนขอดูดิผล dark อุ้ยอู้เฮ้ยมันคล้ายๆโกโจอยู่นะแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยแล้วมันยิงระยะไกลได้ด้วยเฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยฟาร์มยาวเลยดิอย่างนี้ฟาร์มยาวเลยและพวกผลที่ขายนี่คืออะไรวะทำไมมันเขียนว่า unlock skill สามด้วยอ่ะเอาอีกแล้วครับผมเดี๋ยวกูทดลองให้น้องๆเออพวกมึงจะได้ไม่ต้องไปซื้อตามกูจะลองดูว่ามันได้อะไร มันปลดล็อก skill สามคืออะไรวะอ๋อมันเอามา feed ได้ด้วยเฮ้ยคือผลนี้เราต้องเก็บ mastery นะผู้ชมนะให้ได้หกสิบใช่ไหมมันถึงจะใช้ skill อื่นๆได้ งั้นเราก็อ๋อมันเอามากินได้นี่เองเฮ้ยเอาเรื่องเนี่ยเกมนี้ งั้นเราก็ feed ดูดิสัก ป้างเข้าไปนะครับนี่ไงหกสิบแล้วนะครับกินไปเลยนี่เราใช้ skill อื่นได้แล้วเว้ยว้าว ว้าวว้าวเกม สุดยอดเกม pay to win <laughs> เพียงแค่คุณมีผลปีศาจเยอะๆเราก็สามารถเอามา feed แล้วก็ได้ mastery รัวๆโอเคพอพอพอน้องน้องพอแล้วพี่มันโหดเกินว่ะ <laughs> แป๊บเดียวกูเลยห้าสิบเจ็ดแล้วเราได้ชุดเกราะรัวเลยใส่เบสไปแล้วกัน เฮ้ย หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ยโจเซฟ นี่เลย skill ไปดูดิ Dark Hole ดูดเออ Dark Dark Dimension ก็ระเบิดโอ้โหเอลอีจาดแรงท่าคือ Dark Star เงี้ยโอ้ยเสียงเอฟเฟกต์แบบ กูนึกว่าเล่นมีม แต่ยังไงกูก็อยากได้ซิกอายอะน้อง มันมีมันอยากได้ หรือเราจะไปสุ่มใน shop ให้ได้การันตี mythic ดูดิ อยากได้อะ คนอยากได้นี่ผล curse เนี่ยโอเคงั้นรอผมหน่อยแล้วกันผู้ชมเผื่อเราได้ หวังว่ากูจะไม่ได้ <laughs> ผลอื่นนะ กูได้ผลอื่นดีร้องเลยนะเฮ้ยกูได้แล้วท่านผู้ชมกูได้ผลสุคุนะ เฮ้ย มาแล้วไงมาแล้วนะครับไหนขอดูดิอุ้ย อยากแค่เอาเรื่องโคตรเท่ อยากได้โกโจมากกว่าแต่ว่าเสือกได้สุคุนะหรือเราไม่เหมาะกับเป็นคนดีวะไหนขอดูดิ skill ปั๊บ ปั๊บ skill แรก open อุ้ย จะบอกแล้วว่ามันคือ skill ยิงลูกศรอะ ไหนขอดูอีกที โอ้นี่เอ้ยยิงลูกศรอีกด้วย งั้นพี่ขอแดกหน่อย feed ดิ feed feed นี่ไงเวลหกสิบแล้วผู้ชมเออ มา open บึ้ม skill สอง ยาอุ้ย skill ชงเชงเฮ้ยเอาเรื่องเท่เท่ skill สามดิ ยาฮะ โอ้โอ้ลูกศรลงมาโอ้ยใช้ได้เท่เท่ Shadow Domain กลางอาณาเขตนี่ เอายูเรเชนไคยูโรกุชง โอ้ยเอาเรื่องเอลอีน้อง ประเทศจังวะ skill แม็กสุดโหดเลย นี่ เหลือผลเดียวแหละ ผลซิกไอผลซิกไอ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอไปสุ่มก่อนผู้ชม
Two thousand years later.
ทุกคนครับ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกูสุ่มมาสองสามหมื่น Robux แล้วผู้ชม โกโจไม่ออกเลย <laughs> จะร้องไห้ ผลอื่นออกทุกผลยกเว้นผลโกโจ เนี่ยกูการันตีแล้วเนี่ยมาดูได้ได้ผลอะไร ชีวิตมันท้อแท้ขนาดนั้นเลยหรือวะกูถามจริงมันหายากขนาดนั้นเลยดู Thunder วี ทู นี่คือผลนะฮะ mythic ทั้งหมดนะครับมีห้าผล กูมีครบทุกผลเลยยกเว้น <laughs> ผลโกโจแล้วมึงดูกูมีหกสามผลสี่ผลสองผล ว่ามันทำเปรตอะไรวะเนี่ยกูเริ่มท้อเลยผู้ชมฮะพอกันทีแล้วกูสาทำปกคลิปเป็นโกโจสุดเท่แต่กูสุ่มไม่ได้ผลโกโจ กูจะบ้าตายนะครับจัดการไอ้วัยรุ่นนี้ดีกว่า <laughs> ยูโรเทนไคยูโรกุชง อวยสุคุนะดีกว่าท่านผู้ชมฮะน่าจะเก่งกว่าเยอะเลย ย่า บับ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 ไปเกาะอื่นกันบ้างไหมเดี๋ยวพาไปชมเกาะอื่นกันบ้างนะครับจริงมันมี พี พี ด้วยนะซึ่งกูไป พี พี มาแล้วกูก็ชนะด้วย แต่ประเด็นคือแล้วกูจะไปยังไงอะ เรือก็ไม่มี ชิบหายแล้วไง teleport ได้ไหมเนี่ยกด Q แดแล้วก็กด F บินได้อ้อมังกรคือ มีหน้าที่อย่างนี้เองเกมนี้ไม่มีเรือ แต่มีมังกรผลมังกร วี สาม ไอ้น้อง ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นเกาะไอ้นี่นะฮะเดโรซ่าไหมตรงนี้อูมารินฟอร์สมารินฟอร์สไหนมารินฟอร์สมีบิ๊กมัมเมอร์ใช่หรือวะ <laughs> บิ๊กมัมมึงมาเข้าร่วมตอนไหนอู้ว้าวว้าว ทีเดียวกูตายเลยมาดูเกาะนี้กันดีกว่าโอเค arena มันอีกสามนาทีนะแต่มันไม่มีใครมา พี พี ด้วยทักเท่าไหร่นะ โอเคเกาะตรงนี้มีวัยรุ่นเขียวอือซอมบี้ ขอยูเทคใครหน่อยดิจัดการได้ไหม ที่เลยหรือเปล่า อู้โคตรแรงอะผมเนี่ย ด้านหลังก็มีมอนโอเคตอนนี้มีเกาะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าฟาร์มเพลินๆอยู่นะฮะใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคนเล่น ห้าพัน เลยไม่ธรรมดาในเกมนี้นะครับ นะกูอยากจะเลิกเล่นเพราะว่ากูสุ่มไม่ได้นี่แหละนะครับสองสามหมื่น Robux อะนะครับแม่งออกอะไรไม่ออกออกอย่างอื่นเนี่ยโอ้โห เฮ้ยชีวิต อันนี้ก่ออะไรเนี่ย Demon Slayer นะผู้ชมโอ้โห มึงเอามาทุกอนิเมะเลยไหมเนี่ยเฮ้ย วัยรุ่นโคโคคุชิโบ เดี๋ยวเจอวัยรุ่นยูรุเทนไคหน่อยเด้ เออเออวัยรุ่นยูรุเทนไค ยูรุอ้าว แม่งปาดหนองกูทีเดียวกูแตกเลย โอเคนะครับแบบนี้ผมว่า ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยกลับมาเล่นแล้วกัน <laughs> ยังไงค่อยกลับมาเล่นแล้วกันนะครับไม่ได้ผลซิกไอนะครับร้องเลยแต่ทำไมกูตัวเล็กขนาดนี้เนี่ยไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป